มาพี่น้องเอากันต่อเตรียมคบเพลิงแล้ว ว่าหันถือกัดไปเพียเต็มหน้าผากอยู่เทิงหลัง
เอาเลยนะครับ
ไหวได้บักทู่มึงว่าแล้วอย่าไปท่วง ว่ามิมให้บ่ให้มันก็จัดให้รถแล้ว เอามิมเพิ่นบ่ให้ท่วงเด้อพี่น้องเด้ออย่าไปถามเสียว่าให้บ่ให้ เอาถ่ายคลิปไว้ลุงเนาะ เดี๋ยวถือไว้ก่อน
ครับ ไปหุ่นแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ
เออ
นี่ครับ อยู่หันแล้วครับ
คิดว่าล่ะ
ด้วย
มันอยู่ว่าไฟ
ควันเราขึ้นอยู่ หุ่นด้วยครับ คนละห้างครับ ไอ้แรกแล้วข่อยขออ่อมไปห้างหุ่นได้
ท้ายหันละแดงเทิงละ มันก็ถอยไปอีกตัว
นี่ครับ หูนะครับ ห้างใหญ่ๆพุ่นนะครับ ปูด นี่ครับ กำลังเอาได้ เบิ้งครับ
โจกาสิ เขาห้างเลย
ใหญ่เลยครับ ไฟดับ ได้ครับพี่น้อง ไปเบิ้งครับ กำลังขึ้นแล้วครับ
แล่นให้มันทันเด้อ
นี่ครับ กำลังขึ้นครับ นี่ครับพี่น้อง อู้
ใช่เห็นทางเลยว่า คิดบ่วะ
พุ่นนะครับ ปูน
ตอนนิ่มบ่หดเลยวันแม่ มันถือ
พุ่นนะครับ
บ่ไม่มันถึงบ่เนี่ย
ปูนนะครับ
มันคือบ่หด
ถึงแล้วครับถึงแล้วครับพี่น้อง โอ้พุ่นนะบินมาตอนหนึ่งข้างบนแล้วครับ
บ่ให้ละไปถือควนละ
บ้ามันสูบแล้ว มันดูดมาแล้ว
มันเมาก็สูบซ่าไป มันเมาก็สูบซ่าป่ะ
นี่ครับเซียนนักนะครับ
สูบซ่านี่ไปอากาศเลย
คุณครับ อันทั้งคุณสูบซ่าด้วยครับทั้งนี่เอาเหม็มนะครับ นี่ครับ
แม่ครับพอผมเห็นบ้องมาแล้ว
แมนครับ ชายคนนี้เขาไม่ย่อท้อกับการ
ไอ้ถึก
ถือเจ้าครับพี่น้อง
ไหมบ้านี่เฮ้ยบ่ไหมสวย
ปื๊ดพี่น้อง
อย่าไปถูห้างไม่ได้
เมาครับบัดนี้
ไม่ขาดดิ
แบบนี้ยิ้มยิ้มทุกโตไหม
เออเตะเตะเตะ
เดี๋ยวเพียงมาอีกผู้หนึ่งไปสวนแลนเอาเพียงมา
อ้างไงอยู่
ไอ้ คอยไปหักฟังข้างพุ่นบอก
เออมาเลยมาเลย
คอยจังเห็น
ไอ้
เมื่อพี่น้อง
สวยไอ้สวย
ข้างไงข้างไง อู้ บรรยากาศดีครับ
ไปนะมานี่
ไม่ก็ครับ
อันนี้ข้าคอยนั่งเปียขาไปเลย
หัว คุณนะครับเห็นปะครับ
ไปมานี่มา
ไม่ใจนะ
ปื๊ด ไอ้ ป้า เอาไอ้บ่อย่างก็ได้
ได้ เห็นแล้วครับ
ก็ยังตะกี้เนาะ
เอามาเลย
กูก็บอกว่าเนาะยื่นหน้าบ้านไอ้บอยไม่เผาห้างมิมแล้วบอกว่าเขาไปเอาใส่อ่อนหมวกกันน็อกเนาะ
โอ้
ก็เจอว่านี่คนบ้า
เอกสการด่วนกูเนี่ย
มาเบิ่งครับห้างมิมชัดๆนะครับ
ไอ้นาทีที่ รออยู่รออ้อมบ้านได้
เนี่ยเอกสการไปได้บ่
เห็นแล้วครับพี่น้อง เอาเป็นไงนะครับ
ผมเข้า
โอเคโอเค
อู้นะ
อีก2-3 มื้อนะ
เห็นไหมเห็นแล้ว
กูแมงนี่
ที่ตาผมมาดิ
ว่าไง
ไปรักอันหนักไม่ขาไอ้เอียงอ่ะไอ้อุ่มอ่ะ
สาวอุ้มอ่ะ
อู้
สาวอุ้มไปงานอยู่ไหนเฟซมาใช่ไหม
หมานครับคุณนี่ หัวใหญ่ด้วยครับ
เดี๋ยวเห็นบ่ทางหุ่น
เห็น
ไม่อะไร สาวอุ้มไปงานเฟซมา
อุ้ม
กูสำเนียงมันนานปวด สำเนียงนานปวด
อืด
เอามีอุ้มมาเห็นไงเป็น
พี่อุ๋มอีกแล้ว พี่อุ๋ม
ก็กระเอื่อยไหม กระเอื่อยข่อยไหม
อ๋อ ก็รู้ไหม
นี่เด้อครับ เราไปเบิ่งข้างคุณกันเด้อครับ
กูว่า
ว่าพี่อุ้มกระถือหรอวะไอ้
กะกูไม่ได้มาผู้สาวมึงได้ป่ะ
เห็นแล้วครับ คุณนะครับ
แม ง แมง
คุณนะครับ
ไหมบานนี่ไหมแท้ๆเหรอฮังบาน
ไหนบ่ครับบัดนี้
บักหนึ่งขาไปดับไฟอยู่หลังเด้อเอาบักทู้มาถือไว้ทานี่
วัวนะ
นี่
ซื้อกันไกลจะทิ้งไว้ดิ
ถือไว้ทานี่
ว่าแต่สีรถจักรยานคันใหญ่มันสีออกมันจักรยานคันหน่อย
เด้มันถือ
นี่ครับ
เห็นบวกจักรยานคันใหญ่วะ
นี่ครับนี่ครับถือไปแล้ว20แม่ครับ
คันสีดำเลยใช่คันสีม่วง
แมนครับ บอลแน็กถือครับ
เอายูนไปอีก
คันหน่อยๆวะ
หัวนะครับ
ปวดแขนนะหาคนตรงเดียว
พูนะ ครับ
ระวังครับระวัง
ยูนไปอีกเออ โอ้บันไดจับไม่ใช่
ไปแม่
นี่ครับ
ไม่เอาสูงมานี่ได้ไหม
เอายูนไปอีก
โอเค
ตากล้องถอดขึ้นมาเลยบัด
ถอดขึ้น
ว่า
ถอดจังได้
ถอดเอากล้องขึ้นมาเลย
อ๋อเอากล้องมา
ยูนไปอีก เออนั่นละท่านี่ละ
เอาไอ้มันไม่ยอมออกเลย
เอาไว้ทันละ
มึงครับพี่น้อง
ขึ้นมาขึ้นมาพี่น้อง
ระวังได้ นี่บอกว่าระวังด้วย
นะครับ
เอาอยู่มาทางพี่
อันบุษ อ
เหนือลูมเหนือลม
ด ไงหลีครับทั้งนี้
บักตุนบักไล่เบิ้งไฟไว้
อืด
เดี๋ยวไปเห็นบ่
เห็นเยอะเห็นชัดเลย
เวลาเดินมาน่ะ
เดิน
จังหน้าที่แล้ว
บอกให้นั่นหอดนะที่
เฮ้ยมึงมาถือไว้มึงสูงเด้อ
ไปภาพขากล่องเลยเด้นี่
เออครับรถ
ไอ้ไฟมันหมดควันหมดู
อ ด
บ่ไปยังบ่ไปยัง
ถือไว้ถือไว้อะไรมึงสูง
ปดผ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 ด ครับเซียนนายกำลังขึ้นไปครับ
ระวังตกเด้อ
เบิ้งครับ
ระวังได้ครับ
เบิ้งกันชัดๆครับ
ลูกน้องกูหยิบเป็นหยังบ่ได้เนี่ยลูกน้องกู แม่นบ่
เบิ้งครับเบิ้ง เบิ้งเซียน บ่ได้เซียนแต่หาปลาอย่างเดียวเด้อครับ นี่เบิ้ง
เอาไม่ขีดขึ้นมาเนี่ย
แมงโคตรพอโคตรแมงมุดกัดกู
ไม่ขีดขึ้นมาเนี่ย
ย้อนเหรอ
ขอโทษด้วยครับเมื่อกี้ว่าคำหยาบครับ
ปากกันโยนขึ้นมา
บักวัน
ไม่ขีดมา
มึงไหมเอาไปบักวัน
เอาบัก
เอาไหมเอามาชิ้นมาให้กู นี่ครับ
ไอ้บักวันแล้วส่งไปนะ
เออช่วยดีไว้
ไอ้ลงมาใส่เพียงอีกยังน้อยก่อนบ่
บ่
เนี่ยไอ้
จะไปนะ
นี่ระวังนะวันบักวันไม่ยัน
เอออย่า โอ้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 
เดี๋ยวเพิ่งได้
เอาไม่ขีดมา มึงยับขึ้นมาอีกก็ได้มันอยู่แล้ว
เออมันมาลงมาเลย
เอามาบัด เอาเดมาทางไหนเนี่ย ไล่
นี่ครับ
ไล่
เห็นบ่ชัดครับนี่ครับ โอ้โห มองมุมใดก็เห็น ทีหนึ่งนาทีเหรอ
ให้เฮียไป
บอครับ
เอาไม้เล็กบัง
ไทยดีไทยดี
เอาขาอีกขานึงมาอันไว้นี่มัน
นี่ก่อน โอ้ยมาอีกแล้วห่างเลยจับไปน่ะ
ไอ้บ่ฮอด
ครับพี่น้อง
ไล่จับไปไล่
จับทางนี้เลยไปเด้อ ทางนี้ละ
นี่ครับ โอ้ใหญ่อยู่ครับ
ใจเย็นเด้อใจเย็นเด้อ
โอ้ยถึงมือ
กูไล่
เดี๋ยวดูก่อน
ระวังเด้อครับระวังเด้อ
เด้อ
ระวังเด้อครับเด้อ
มึงครับปื๊ดดำเหมี่ยมนะครับ
เนี่ยมึงสีผิวนี่โกแล้วนะครับ
ตัดแล้วตัดแล้ว
นี่ครับกำลังเอาออกครับ
ให้กล่องเก็บก่อน
เบิ่งครับ
เห็นหอมห้าง
เต็มเต็มตา
เห็นแล้วไอ้
ไม่ได้ชี้มากมาเห็นบิ่มนะครับ โอ้
บักไรมันเศร้าแล้วบักไร
นี่ครับตัดแล้วกิ่งหนึ่งครับ
เมื่อกี้ติดแห้งอยู่ ติดจนผู้สาวสีเหลือง บักไรจะก้อนติดบักคักเลย ติดหนี บักไรดูพันเลย เออ ยาเราที่เขาไป นี่นะอยากจมแหกพักแห้ง
ยาที่แง่งมึง
ปูดพี่น้อง
มื ด
ได้มาแล้ว
แม่ง
กรู
ตอดกู
อย่าถ่วงอย่าถ่วงขอลองขอลอง
มันเก่าขาลงมาค่อยๆเก่าขาลงมา
เดี๋ยวกำลังลงนะครับ
เอากูเพิ่ง
บ่ต้องลงบ่ต้องลงว่านท้ายคลิปต่อไป
ได้ไอ้
ไอ้คิด
เดี๋ยว
พอหันกล่องข้างหลัง
โอ้ยเหี้ย
ปืดพี่น้อง
หนังว่าวเต็มเลยนะครับไอ้มันแม่งหนังยิงครับ
มันบ่หายแล้วมันเมาควนแล้ว โอ้ตกตกตกยา
เบิ้ง
ของแท้
ของแท้เด้อ
ไอ้เอากระเป๋าลงมาก่อน
ปู ด
กระเป๋า
หัวน้ำหวาน
ปาดปาดปาด
เวลาเดินมาเบิ่งอะ
เดินอยู่ เบิ่งนาที
ลงไปบ้านนี่บอกไรมึงพา
เอาเบิ่งอีชัดชัดชัด
มึงครับนี่
เบิ่งแผลในพ่อมึง
แพ้กันไร
เอาลงกล่องไปฝากบักกันนั่นไว้บักถ้วยเรามึงมาหับโอมิม
เดี๋ยวถึงได้
บักว่าน
เออ
เอามาเถือมิม
เถือมิมครับ
ถือหมิ่นบ่เป็นได้บัด
ถือทานี่
ในใจ
ถือทานี่เนี่ยใจถ้าตอดไอ้แน็กให้ เตะ
บ่ค่อยบ่ถือ
ถือแห้ง หนักดิ
มึงมาเตะไอ้เอง
ก็บ่อย่างลงมาเนาะ วันเอาลงมาดิล่ะ
ไปฮะนี่
ถึงได้
เอาลงเออมึงถือ บ่ตอดบ่ตอดบักไทยหยิบไทยไป
ปืด
เมื่อกี้
หัวหน้าไหมครับเต็มครับเต็มทุกหูครับโอ้โห
แห้งๆเลยเออแห้งๆคอยแข็ง มึงเอาลงไปเขาบุ
มาดูครับ
เจ้าเอา
ยางมานี่ครับยางมานี่ครับ
เอาลง
มึงไหนลงมาบ้าน
บ้านมาบ้านมองนี่บ้าน
ตัวมาเอาเนี่ย
โอ้
ไอ้ที่ไว้
จับใส่นี่
อย่ามืออย่าบังมืออย่าบังนิ้วอย่าบัง
ข่อยบ่ได้บังนี่มันเห็นอยู่แล้ว
เออจับหามถิ่มนะ
เฮ้ย
โอเคครับ ได้การ
บ่มันบ่ตอดกูก็ถือคือกัน เขาตากูเลย
มาครับมาครับ
เดี๋ยวพึ่งนะครับ